สวัสดีครับมาพบกับผม Meng DIY สัปดาห์นี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเจ้า power supply ตัวนี้นะครับ ซึ่งผมก็ไปเจอมาใน Shopee ซึ่งลักษณะเด่นของเจ้าตัวนี้นะครับ มันก็สามารถที่จะ จ่ายแรงดันได้สูงนะครับ แล้วก็แอมป์ที่จ่ายมาก็สูงเหมือนกัน สามารถบอกวัตต์ได้นะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ แล้วก็ตั้งโปรแกรมได้หลายอย่างนะครับ ตัวนี้สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ด้วย ซึ่งถ้าเป็นรุ่นธรรมดานะครับที่ไม่สามารถต่อ Wi-Fi ได้เนี่ยจะอยู่ที่ราคา 2,600 บาทนะครับ ถ้าเป็นรุ่นที่สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้นะครับ ก็จะสามารถ ใช้งานผ่านแอปมือถือ แล้วก็ผ่าน โปรแกรมในคอมพิวเตอร์ได้ด้วยเหมือนกันครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกันก่อนนะครับว่าเขามีอุปกรณ์อะไรมาให้เราบ้าง นี่ครับกล่องภายในแล้วก็จะมี User manual ให้นะครับ เราสแกน QR code เข้าไป แล้วก็ จะมี User manual ของรุ่นรุ่นนี้ มาให้นะครับ เปิดดูข้างในนะครับ อุปกรณ์หลักๆเลยก็จะมีเจ้าตัวเครื่อง power supply ตัวนี้นะครับ ซึ่งวิธีการต่อใช้งานก็ง่ายนะครับ เขาก็จะมีสายมาให้เราตรงนี้ มีช่องต่อให้เราตรงนี้นะครับ เป็น ช่องไว้เพื่อ ต่อแรงดัน Input เข้าไป ซึ่งสามารถรับแรงดันได้ตั้งแต่ 6 นะครับ ถึง 70 โวลต์เลยทีเดียว นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่แถมมาให้อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ ฟิวส์นะครับฟิวส์ตัวนี้ มันก็จะมาเปลี่ยนใส่ด้านหลังนะครับ ตัวนี้เป็นโมดูล ตัวนี้เป็นโมดูล Wi-Fi นะครับ แล้วก็มีหางปลา อันนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะครับ ซึ่งนะครับถ้าใครที่ต้องการอยากจะซื้อแค่ตัว DC Power Supply ตัวนี้อย่างเดียวนะครับ ก็คือตัวกล่องเนี่ยอย่างเดียว ก็สามารถซื้อได้นะครับ หรือจะซื้อแยกนะครับเป็นส่วนๆไปก็ได้ ซึ่งผมซื้อ ตัวกล่องมันมาด้วยนะครับมันก็จะมีตัวนี้ใช่ไหมครับ1อัน1ชุดนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู แล้วก็จะมีตัว power supply power supply นะครับในที่นี้เราสามารถที่จะใช้ตัวไหนก็ได้ที่แรงดันตั้งแต่ 6 โวลต์ขึ้นไป นะครับ เป็น power supply DC ที่คงที่นะครับ แรงดันคงที่นะ จะใช้ switching 12 โวลต์ 24 โวลต์ 48 โวลต์ก็ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ที่ผมสั่งมาเนี่ยมันเกือบจะ maximum ที่ตัวนี้รับได้เลยนะครับ ก็คืออยู่ที่ 65 โวลต์ครับ 12.3 แอมป์นั่นเอง นะครับ แล้วก็เขาก็จะแถมตัวต้านทานมาให้ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งรายละเอียดที่เขาเขียนบอกเนี่ยก็ เขาบอกว่าในการใช้ความถี่ที่สูงเนี่ยตอนเปิดสวิตช์ครั้งแรกครับ มันก็จะมี noise เข้ามารบกวน ตัววงจรได้ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยให้ต่อ RCOM ระหว่างขา ลบนะครับ แล้วก็ขาบวก นะครับ ตัวนี้เขาจะแถมมาให้ แล้วก็ อันสุดท้ายเลยนะครับก็จะเป็นตัวนี้กล่อง ครับเป็นกล่องที่เอาไว้ใส่อุปกรณ์ทั้งหมดเข้าไปซึ่งเขาก็ออกแบบมา ให้โดยเฉพาะนะครับ ก็ กล่องค่อนข้างดีนะครับเป็นเหล็ก นะ เดี๋ยวผม อุปกรณ์ข้างในมาให้ดูนะครับ พอข้างในนะครับก็จะมีตัวสายไฟ ครับสายไฟ แล้วก็เป็น สวิตช์นะครับแล้วก็ เป็นตัวนี้นะครับตัวปลั๊กเสียบเข้าคล้ายๆกับของคอมพิวเตอร์เลย มีน็อตแล้วก็ ตัวนี้เป็นตัวเสียบเสริมออกมานะครับตัวที่เอาไว้วัดอุณหภูมิจากตัวนี้นะครับก็เสียบเสริมออกมา คร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะนำอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับประกอบลงกล่อง แล้วหลังจากนั้นเราค่อยมาเทสกันครับ หลังจากที่เราประกอบเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการ เปิดเครื่องนะครับ โดยที่เปิดปุ่มด้านหลัง แล้วก็เปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ1ครั้ง ครับซึ่งหน้าตาเริ่มต้นก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ ในการตั้งค่านะครับ มันก็จะมี การตั้งค่าที่เป็นตั้งค่า setting นะครับ ให้กด Shift 1ครั้งนะครับ แล้วก็กดที่ตรงเมนูตรงนี้นะครับ จะเป็นตรงเลข0ถ้าสังเกตจะมีคำว่าเมนูเขียนอยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าต่างการตั้งค่านะครับ พวกนี้สามารถศึกษาได้ในคู่มือนะว่าหมายถึงอะไรบ้าง ซึ่งอันแรกที่ผมตั้งก็คือตัวนี้นะครับ buzzer ผมปิดเสียงไป วิธีการครับ วิธีการตั้งค่าก็คือให้กดที่ enter 1 ครั้งนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นลูกศรเลื่อนลง อยากแก้เมนูไหนแล้วก็กด enter อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมจะแก้เมนู buzzer นะครับ เพราะฉะนั้นกด enter แล้วก็ หมุน volume ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ เปิดปิดตอนนี้ผมปิดแล้ว กด enter อีกครั้งนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมา ตัวนี้จะเป็นการตั้งค่าการเชื่อมต่อนะว่าให้เชื่อมต่อแบบไหน ตอนนี้เป็นการเชื่อมต่อแบบ USB นะครับ ถ้าอยากเชื่อมต่อแบบ Wi-Fi หรือว่าใช้การ ใช้งานแอปพลิเคชันเนี่ย เราก็กด Enter แล้วก็เปลี่ยนนะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็น Wi-Fi แล้วนะครับ กด Enter นะครับ แล้วก็ลองดูหน้าต่อไป โดยกดปุ่มนี้1ครั้งนะครับ แล้วก็กดเลื่อนด้านล่าง ตัวนี้สังเกตนะว่าหน้าจอเริ่มต้นเมื่อกี้เนี่ยมันจะเป็นตัวเลขใช่ไหมครับ มี input ที่เป็นโวลต์แล้วก็กระแสแล้วก็ power ทีนี้ผมจะปรับลองเป็นแบบที่2นะครับ แบบที่ 2 ให้มันเป็นแบบกราฟ แบบนี้นะครับ ก็กด enter แล้วก็ลองกดตัวนี้ออกไปดู2ครั้ง หน้าจอเริ่มต้นก็จะเปลี่ยนไปครับ โอเค หลังจากนั้น ก็ลองเข้าไปที่เมนูอีกครั้งนะครับ ตัวที่ 3 ตัวนี้นะครับจะเป็นการตั้งค่า พวกโวลเตจต่างๆนะครับ ให้เราตั้งค่าในนี้ได้ มันจะมี memory ที่จำในเครื่องเนี่ยอยู่ประมาณ 10 ตัวเลยนะครับ จาก M0 ถึง M9 ซึ่งสมมุติว่าเราอยากตั้งค่าตัว M1 นะครับ ผมก็จะกดไปที่ Enter นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ M1 แล้วก็กด Enter อีกครั้งนะครับ จากนั้นก็กด iSet นะกด Vset ก่อนครับ Vset ก็คือการตั้งค่าแรงดัน จะกดเป็นตัวเลขเข้าไปเลยก็ได้แบบนี้นะครับ หรือว่าจะกดเข้าไป แล้วก็เลื่อนหมุนเอาแบบนี้ก็ได้นะครับ ได้2วิธี ผมจะตั้งค่าเป็น 5 โวลต์แล้วกันครับ ก็ enter นะครับ แล้วก็ตั้งกระแส ที่ใช้ประมาณ 1 แอมป์นะครับ แล้วก็ enter เหมือนกัน ทีนี้ นะครับเราก็เลื่อนดูอีก สังเกตว่า ค่าที่เซฟไว้จะไม่เหมือนกันครับ M0 คือ ที่เราใช้งานอยู่ปัจจุบันที่หน้าจอนะครับ ส่วน M1 ก็จะเป็นค่าที่ตั้งไว้นะครับ M2 M3 อันนี้ก็จะเป็นค่า default เราสามารถบันทึกค่าได้หมดเลยอ่ะเดี๋ยวเราออกไปดูด้านนอกกันนะครับ และทีนี้เราจะนำค่าที่เราตั้งค่ามาใช้งานได้อย่างไรนะครับ ให้เราทำการกด Shift แล้วก็กดที่ ตัวที่เราตั้งไว้ก็คือ M1 นะครับ เขาก็จะบอกว่า จะทำการเซตค่าหน้าจอตัวนี้ เป็น M1 ไหมแล้วก็กด Enter นะครับค่า output ก็จะเปลี่ยนไปนะที่เราเซตไว้ก็คือ แรงดันที่ 5 โวลต์กระแสที่ 1 แอมป์นะครับ ก็จะประมาณนี้ แล้วถ้าเรามีการแก้ไขการตั้งค่าสมมุติตั้งค่า iset vset นะครับ ตั้งใหม่เป็น 12 โวลต์แล้วกัน enter นะครับแล้วก็ตั้งกระแสใหม่เป็น 2 แอมป์ enter ทีนี้ ไอตัวที่เราตั้งค่าปัจจุบันเนี่ยมันจะเป็นค่าของ M0 โดยอัตโนมัตินะครับเนี่ยสังเกตตรงนี้นะครับ ถ้าเราอยาก เก็บค่าตรงนี้เข้าไป ใน Memory เราก็สามารถทำได้นะครับ โดยกดที่ Memory แล้วก็ ทำการเลือกว่าเราจะเก็บไว้ที่ตรงไหน ตอนนี้ M1 มีเก็บแล้วนะครับ ผมอยากเก็บไว้ที่ M2 ก็กด M2 เขาจะบอกว่า จะเก็บค่าตรงนี้เข้าไปใน M2 ใช่หรือไม่ แล้วก็กด Enter นะครับ โอเค ทีนี้ผมก็จะเอาค่า M2 มาใช้งานโดยกด Shift แล้วก็ M2 Enter นะครับ กลับไปอีกครั้งผมอยากเอา M1 มาใช้ ก็กด Shift M1 แล้วก็ Enter นี่ครับ ค่าก็จะเปลี่ยนไปตามนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายตรงหน้าจอนี้ อีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นโวลต์ที่เราจ่ายออกไปนะครับ ถ้าผมกดปุ่มเปิดปิดตรงนี้นะครับ จะเป็นการ จ่ายนะครับแรงดันและกระแสออกทาง output ตรงนี้นะครับ บวกลบตรงนี้ ปิดก็ปิดไปนะครับ มันก็จะยกเลิกการจ่าย แรงดันและกระแส ทีนี้สังเกตว่าจะมี ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือ input ก็คือแรงดันที่เข้ามาภายในเครื่องนะครับ จากอันนี้ได้มาจากตัว switching นะครับ คือ 64.68 โวลต์ ส่วน Vset ก็คือแรงดัน output นะครับ แล้วก็ Iset ก็คือกระแส output ที่ออกมาจากตรงนี้นะครับ OVP นี่หมายถึง over voltage protection นะครับ ก็คือถ้าแรงดันมันเกิน 62 โวลต์นะครับ ก็ให้มันตัดการทำงาน OCP ก็คือ over current protection นะครับ ก็คือถ้ากระแสเกิน 18.20 แอมป์ก็ให้มันตัดการทำงานเช่นเดียวกัน ทั้งนี้ ถ้าเราอยากตั้ง 2 ตัวนี้ใหม่ เราก็ทำการกด Shift นะครับ แล้วก็กด ตัวนี้นะครับ มันจะเขียนว่า OCP ก็คือการตั้งกระแสใหม่ตัวนี้ เลื่อนแล้วก็ตั้ง สังเกตว่ามันตั้งได้สูงสุดได้แค่ 18.2 เพราะว่า ตัวนี้มันจ่ายได้สูงสุด 18 แอมป์ครับ ผมก็ ลดลงมาแล้วกันนะครับ สมมุติว่าในงานเนี้ยผมอยาก ในการวัด LED เนี่ยผม กระแสไม่น่าจะเกิน 1 แอมป์นะครับ แล้วก็ตั้งไปตัวนี้ enter นะครับแล้วก็ โวลต์ก็ไม่น่าจะเกิน 5 โวลต์นะครับผมก็จะตั้ง shift แล้วก็ตัวนี้นะครับตั้งโวลต์ ปึ๊บ ไม่เกิน 5 โวลต์แล้วก็กด enter แล้วก็ตั้งโวลต์ครับซึ่ง LED ตัวนี้จะกิน แรงดันอยู่ที่ประมาณ 3 โวลต์ครับผมก็จะตั้งโวลต์ที่ output ตัวนี้ใหม่นะครับ โดยกดที่ Vset นะแล้วก็ตั้งไปที่ 3 โวลต์เลย กระแสก็ตั้งสูงสุดไป 1 แอมป์ ครับแล้วก็ลองกด enter หาสายแบบนี้มาครับแล้วก็ทำการเสียบเข้าไปบวกลบ แล้วก็ทำการวัดดูนะครับว่า ทำการจ่ายแรงดันดูนะครับ จะสังเกตว่าตอนนี้ แรงดันอยู่ที่ 3 โวลต์นะครับก็คือเราตั้ง 3 โวลต์นะครับแล้วก็กระแสเนี่ยจะอยู่ที่ 0.26 แอมป์ แล้วก็วัตต์อยู่ที่ 0.78 วัตต์นี้ก็เกิดจากโวลต์คูณแอมป์นั่นแหละครับก็จะได้เป็นวัตต์ออกมา สังเกตว่าตอนนี้นะครับตัว M0 เนี่ยจะหมายถึง ตัว Memory ที่เราใช้งานอยู่ณปัจจุบันก็คือ M0 CV ก็คือ constant voltage ครับ constant voltage ก็คือการปรับแรงดันให้คงที่แต่ว่ากระแสอาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้นะครับก็คือมันจะ fix ตัวหนึ่งไว้ นะครับ ประมาณนี้วิธีการใช้งาน output กดปิดก็จะเป็นการ ปิด output นะครับ ทีนี้จะมีอีกฟังก์ชันหนึ่ง ก็คือการใช้งานการชาร์จแบตเตอรี่นั่นเอง นะครับตัวนี้ วิธีการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ก็ต้องดูก่อนว่าแบตเตอรี่ที่เรานำมาใช้เนี่ยมันเป็นแบบไหนถ้าเป็นลิเธียมไอออนตัวนี้นะครับ ถ้าชาร์จเต็ม voltage จะอยู่ที่ประมาณ 4.2 โวลต์นะครับถ้าเป็นลิเธียมฟอสเฟตก็จะอยู่ประมาณ 3.6 นะครับลิเธียมไอออนฟอสเฟตตัวนี้ผมจะตั้งเป็น 4.2 นะครับก็เหมือนเดิมครับตั้ง Vset ไว้ที่นะครับ 4.2 ครับแล้วก็ Enter กระแสตัวนี้ผมให้ชาร์จ ประมาณ 0.5 แอมป์แล้วกันครับ ไม่เกิน 0.5 เนาะ Iset ก็ตั้งใหม่นะเป็น 0.5 แล้วก็ Enter โอเคประมาณนี้นะครับจากนั้นก็ ดูสายตรงนี้นะครับ ตรงบวกนี่เราเปลี่ยนใหม่ให้มาเป็นตัว นี้แทน นะครับ ต่อขั้วบวกลบให้ถูกต้องนะครับ จากนั้นก็เปิดตรงนี้นะครับ เปิดขึ้นปุ๊บ จะสังเกตนะครับว่าตัว หน้าจอตัวนี้ ตัวรูปแบตเตอรี่นะครับจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ ดูใหม่นะครับ แล้วก็แสดงโวลต์ที่ชาร์จก็คือ 3.9 โวลต์นะครับ อันนี้คือแอมป์ที่ประจุเข้าไป กี่แอมป์เอาแล้ว ถ้าเราชาร์จเต็มนะครับตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นสีเขียว ครับอันนี้คือฟังก์ชันในการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ถ้าเราอยากเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับเมื่อกี้ ผมตั้งค่าเป็น Wi-Fi แล้วถ้าอยากเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ก็เข้าไปที่ชิป เมนูแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับเป็น USB จากนั้นก็ นำสาย USB เสียบตรงนี้เข้าคอมพิวเตอร์แล้วก็ทำตามคู่มือเลยนะครับก็จะสามารถสั่งการผ่านคอมพิวเตอร์ได้ ในที่นี้ผมจะลองเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ดูนะครับวิธีการก็คือ ให้เราเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ให้เป็น Wi-Fi โดยวิธีการก็อย่างที่กล่าวในข้างต้นนะก็คือกด Enter แล้วก็เลื่อนลงมา Enter อีกทีนึงแล้วก็หมุนหานะครับ เป็น Wi-Fi Enter กดนี้2รอบ 1 2 จากนั้นปิดเครื่อง นะครับ ปิดเครื่องเปิดใหม่ สังเกตว่าหน้าจอตรงนี้จะขึ้นคำว่า config Wi-Fi config นะครับแล้วก็ server IP หลังจากที่เราโหลดแอปมาแล้วนะครับมันก็จะขึ้นหน้าแรกแบบนี้นะครับว่าให้ทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่เป็น 2.4 กิกนะครับแล้วก็เปิด Location Service จากนั้นก็เลือกตัวนี้นะครับให้เป็น Wi-Fi จากนั้นก็ทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่เป็น 2.4 กิกนะครับแล้วก็กด Config Network แล้วก็รอจนกว่าหน้าจอตัวนี้นะครับจะขึ้นเป็นเลข IP นะครับ เมื่อขึ้นเป็นเลข IP เสร็จ แล้วเราก็ค่อยกด ทำตามขั้นตอนไปนะครับ โอเค ก็จะกดตัวนี้นะครับ Distribution Network แล้วก็เชื่อมต่อกับ Wi-Fi นะครับ นะครับถ้ามันขึ้น IP นะครับจริงๆมันต้องขึ้นเป็น 192.168 ไปอย่างนี้นะครับแต่นี่มันขึ้นเป็น 000 น่าจะต้องเอาตัว Wi-Fi ออกมาถอดเสียบใหม่นะครับแล้วก็รีเซ็ต ซึ่งถ้าใครทำแล้ว มันได้นะครับผมจะข้ามไปเลยแล้วกัน ถ้าทำแล้วมันได้นะก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ เราสามารถที่จะตั้งค่า VSet นะครับเป็น กี่โวลต์นะครับสมมติตั้ง 12 โวลต์ ตั้ง iSet ในนี้ได้เลยนะครับ 6 แอมป์ แล้วก็สามารถสั่งเปิดปิดได้จากโทรศัพท์ได้เลยนะครับอันนี้คือในกรณีที่เราทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยแต่ของผมยังเชื่อมต่อไม่ได้นะครับเดี๋ยว ในส่วนนี้นะผมจะขอ ติดไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับเพราะว่าผมลองเชื่อมต่อหลายรอบแล้วมันก็ยังไม่ได้ นะครับไม่รู้ว่าเป็นที่โทรศัพท์iPhone หรือว่า เราต้องไปใช้พวก Android ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับทำแล้ว เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับว่าทำมามีวิธีการทำอย่างไรนะครับ ในส่วนของการเชื่อมต่อโทรศัพท์ก็จะมีประมาณนี้ ถ้าท่านผู้ชมนะครับมี power supply ตัวไหนเจ๋งๆ ก็สามารถที่จะแนะนำคอมเมนต์พูดคุยไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ